หลังจากที่หลายคนก็สงสัยว่าเราจะเริ่มต้นยังไงกับเกม Diablo สอง ซึ่งมันยากมาก เป็นเกมที่แบบว่าหัวร้อนแบบนี้เลยครับ โอเค แล้วยังไงอะเล่นเริ่มต้นใหม่ยังไง ผมก็เลยใช้ความสามารถที่ผมมีในการสื่อสารภาษาอังกฤษแบบนี้ครับ ถามกันแบบโง่ๆเลยเนาะ Assassin เนี่ยแหละ แม่งเท่ปาบ นั่น ตัว beta เริ่มต้นไม่ได้ งั้น Barbarian ละกัน ตุ้ม ใส่ชื่อมันไป ด็อก เกิลละกัน คิดไม่ออก นั่น แล้วผมก็สร้าง Barbarian ใหม่ตัว ซึ่งมันจะต้องเทแน่ๆ หลังจากที่เราเลือก Assassin ไม่ได้ เป็นยังไงกันบ้างนะ ตัวเริ่มต้นที่ดีของชาวกุกแกรงเออ สวัสดีครับ หลังจากเราเข้ามาแล้วนั่น จากคอมเมนต์ที่ผมไปใช้ภาษาอังกฤษสุดเซียนมา ก็ได้เลือก Barbarian และแมงซึ่งไปดูกันว่ามันจะทรมานดากสักแค่ไหนสำหรับการเล่น Barbarian ในการเริ่มต้นมาตอนแรกก็ต้องสับใกล้เลยนะ จะเล่นแบบเล่นแบบคนเล่นไม่เป็นเลยนะ นี่ ซึ่ง quest แรกมันให้มาเคลียร์ดันนี้ใช่ไหม เราคอยดูกันมาแบบคนโง่นะครับ เราคิดว่าโอ้ยเหมือนได้โบสามแน่ เข้าไปลุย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 ให้หมดเลย มาครับปั๊บนี่เข้าไปลุยตัวกลางก่อนเลย นี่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  โหดแน่นอน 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 ไม่กลัวใครครับ เก็บของเก็บของเก็บของนั่นเหนื่อยละหนึ่งอ่ามียา stamina มาดิ ลุยได้ต่อ ลุยครับลุยไม่หมดถ้ำมันไม่ท้าทายเลยมอนมันกระจอกเกินไป ผมหามอนที่มันเก่งกว่านี้ดีกว่า นี่เราก็ลุยกันลึกๆเลย พอเข้ามาลึกๆก็ยังไม่ขนามือผมเลย นี่สายลากด้วยเป็นสายสับแบบเดโบสามมาก่อนฮ่อฮ่อมิดรัวๆเลยเป็นไงล่ะ นั่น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  เติมยาไปหนึ่งเพราะว่าเทพเลยเติมยา อ่าตันมามามาสายแบบเล่นแรกๆนะเล่นแรกๆแล้วก็จะแบบว่าอ่า ลุยเดี๋ยวครับใส่เดี่ยวได้หมดบอกเลยอะไรอย่างนี้ใส่เดี่ยวได้หมดเลยอะไรอย่างนี้ตัวเก่งไม่กลัวกลัวไม่เก่งนี่เรามาซัดกับเจ้านี่ก่อนเลยแบบอุ้ยอุ้ย แบบเติมยาก็แล้ว อุ้ยเดินออกไม่ได้เดินออกไม่ได้เดินออกไม่ได้ อ่าเซียนผมเซียนซึ่งผมเซียนแล้วไงผมจะมาแอปเล่นไม่เป็นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอ้โอ้โอ้ แล้วมันก็เป็นอารมณ์แบบที่ว่า แตกยับยับแล้วตัวแรกมันเก่งยังไงวะผมก็เลยท้อซึ่งพอแตกปุ๊บของแม่งตกหายผมก็เลยต้องสร้างตัวใหม่ซึ่งนั่นก็คือ Sorceress บีจินแบบนี้แล้วกันนะ Beginner Beginner แบบโง่ๆเลย ซึ่งผมก็สร้าง Sorceress ขึ้นมา และสิ่งที่ได้ก็คือ ก็คือ คือนี่ครับมาถึงเราได้ skill เวลแรกเลยจากอาวุธสุดโกง นี่ skill เวลแรกจากอาวุธสุดโกงนั่นก็คือ นี่ครับบวก Fireball level หนึ่งซึ่ง มันโกงอ่ะ คือแบบไม่เอาอัพอ่ะ เราก็ได้ skill โจมตีเวลหนึ่งเลย อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยคือตัวเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือ แล้ว skill ที่จะอัพอะเราก็อัพสายไฟมาก่อน อัพอันนี้เน้นอันนี้เน้นอันนี้ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปก็คืออาวุธ rune เนี่ยครับตีไกลเสียแค่ mana ไม่ต้องอะไรเลย ชิวๆ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเล่นอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะปลายทางผมก็กลายมาเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเอง หลังจากที่ผมเล่นมานะฮะ ขอแนะนำว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่เล่นง่ายที่สุด ผมลองมาทุกอาชีพและอเมซอนมันก็ยากเพราะว่าต้องเข้าไปตีใกล้ๆแบบ แล้วก็โดน ถ้าหลบไม่เก่งก็โดนตายอยู่ดี หลังจากที่ผมเล่นมาก็แนะนำให้อัพอันนี้ไว้ห้าอัพอันนี้ไว้หนึ่งอัพอันนี้ไว้หนึ่งแล้วก็รอมาอัพอันนี้นะครับ เป็นแบบสายไฟอัพไว้ก่อนครับ แล้วก็เป็นเวลช่วงต้นแบบสบายๆครับ สบายมากๆ เพราะว่า ทำไมถึงอัพนี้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  เพราะว่ามันจะมี rune อันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กล่อง rune กันดีกว่า กล่องวมกล่องวม มันจะมี rune อันนี้ครับ พอเราเข้า Act สองอะไอ rune เนี้ยเออเออ rune ไหนวะมันจะเป็น rune นี้กับ rune นี้ครับ tear rune กับ law rune คือมันจะ drop จากบอสตัวนี้ครับ เดี๋ยวขึ้น insert ปัง นั่น คือมันจะทำ combo กับอาวุธประเภทคาถาตอน Act สองนะครับ เดี๋ยวยังไงผม skip ไปให้ดูตอน Act สอง ก็จะทำให้เราเวลสบายในช่วงแรกเลยทำให้เราต้องอัพ skill อย่างที่ผมบอกไปครับ อัพ skill พวกนี้ครับ ตึ๊บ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  ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพเริ่มต้นที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ Sorcerer นะครับ แล้วทำไมถึงแนะนำอันนี้ ซึ่งพอเวลสูงๆแล้วมันจะอัพอันนี้ได้ครับ ตอนเวลสิบแปด คือ blink นะครับ มันจะ warp ได้ทั่ว map เลยครับ teleport ไปได้ทั่ว map จะทำให้คุณฟาร์มของได้ง่ายหนีจากมอนได้ง่ายครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดเลยสำหรับผมนะครับ พกแค่ mana เยอะๆก็พอนะ ส่วนใหญ่เลือดไม่ค่อยลด ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ลองดูครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนที่จะมาแนะนำกันหรือว่าการจัด build ของพวกนี้นะครับ การจัด build เดี๋ยวผมรอเกมเปิดตัวเต็มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ work แค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ